بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ โรคแห่งความโอ้อวด ที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของผู้ศรัทธานั้น มันเป็นเรื่องของความเสียหาย เป็นเรื่องของความพินาศย่อยยับ เพราะว่า โรคแห่งความโอ้อวด ที่มันเกิดขึ้นในหัวใจนั้น เป็นผลทำให้ความดีงามต่างๆทั้งหมดเป็นโมฆะณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระมัดระวัง วิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธา จะต้อง ปลด ตัวเองนั้นออกจากการโอ้อวด ในขณะที่เราได้ทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่บุคคลหนึ่ง กำลังทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี แต่ว่ามีจิตใจเนี่ยโอ้อวด อวดคนนะครับอวดผู้คนทั้งหลายที่จ้องมองมา ตรงนั้นเนี่ยหลักการอิสลามถือว่า สิ่งที่เป็นความดีตรงนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ชั่วช้าและเลวทรามในทันที ในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าความดีที่ทุ่มเททำลงไป เขาไม่ได้ทำโดยมีเจตนาอันบริสุทธิ์ เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง แต่ที่ทำไปเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า จะทำให้เกิดความสุขใจ ที่ได้มีการโอ้อวด สุขใจที่ได้มีคนอื่นเห็น ดังนั้น คนลักษณะเช่นนี้เนี่ยไม่ว่าจะทุ่มเททำความดีไปมากมายสักปานใดก็ตาม ความดีเหล่านั้นพี่น้องครับ จะถูกทำลายลงอย่างราบคาบ ด้วยความโอ้อวดที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของเขา ดังนั้นชีวิตของคนที่มีโรคแห่งความโอ้อวดนะครับอยู่ในหัวใจของเขานั้น เป็นชีวิตที่น่าสมเพช เป็นชีวิตที่น่าเวทนาและเป็นชีวิตที่อัปยศอดสูอย่างยิ่ง เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการทำความดีของเขานั้น ไม่ว่าจะทุ่มเททำลงไปมากมายสักปานใดก็ตามแต่ สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ชั่วช้าและก็เลวทรามทั้งหมด โดยที่เขา อยู่ในลักษณะที่ยิ่งทำดีมากเท่าไหร่แต่มันแอบแฝงไปด้วยความโอ้อวดเขาก็ยิ่งกลายเป็นคนชั่วมากขึ้นเท่านั้น แต่กระนั้นก็ตามแต่ คนที่ทำความดีอะไรไปก็ตามที่มีการโอ้อวด เขาก็จะ เกิดความดีใจว่าเขายังทำในสิ่งที่เป็นความดีสำหรับชีวิตของเขา และก็ยังคงหวัง ผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งทั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่ให้การตอบแทนแห่งความดีใดๆแก่เขาทั้งสิ้น อันเนื่องมาจากเขาไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ แต่สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาทุ่มเทลงไป เขาทำเพื่อความสุขใจของเขาเองที่ได้โอ้อวดผู้คนที่ผู้คนจะมาสรรเสริญเยินยอที่ผู้คนจะมาชื่นชมเขาภายหลังจากที่เขาได้ทำคุณงามความดี อันนี้เป็นสิ่งที่อิสลามถือว่าเป็นเรื่องของความเลวทราม เป็นเรื่องของความไม่ดี ที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องปลด ชีวิตของเขา ออกให้พ้นจากการโอ้อวด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโอ้อวดในขณะที่ได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องระมัดระวัง อัลกุรอานอายะห์หนึ่งเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือน บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู ลาตุบติลูศอดกอติกุมบิลมันนิวัลอาซา กัลลซียุนฟิกุมาละฮูริอาอันนาส ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่264กุรอานอายะห์นี้นะครับมีใจความว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงอย่าทำลายภาคผลแห่งการบริจาคของพวกท่าน ด้วยการลำเลิกบุญคุณ และการสร้างความช้ำใจแก่ผู้ที่รับบริจาค ดังเช่นบุคคลที่บริจาคทรัพย์สินของเขาไป <coughs> ด้วยความโอ้อวดให้ผู้คนได้รับรู้ว่าเขาเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน อัลกุรอานอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตือนเราท่านทั้งหลายพี่น้องครับ ว่า ในขณะที่เรา บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ช่วยเหลือคนยากคนจนเนี่ยอย่าทำไปเพื่อที่จะได้รับคำชมเชยได้รับคำสรรเสริญจากผู้คน อย่าทำไปเพราะว่าอยากจะโอ้อวด อย่าทำไปโดยมีความสุขใจที่ได้โอ้อวดผู้คนว่าตนเองเป็นคนใจบุญสุนทาน กุรอานอายะนี้บอกว่าถ้าทำอย่างนี้นะครับเท่ากับว่าเรานั้นได้ทำลายผลบุญแห่งการบริจาคของเราโดยสิ้นเชิง บริจาคไป10,000แต่ว่าเจตนามีการโอ้อวดแอบแฝงอยู่ในหัวใจของเรา หมื่นนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับ และการบริจาคตรงนั้นจะเป็นความชั่วในบัญชีของเราในทันที เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่น้องเพราะเราไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความดีตรงนั้นจึงกลายเป็นความชั่วเท่ากับว่าตัวของเราเองเนี่ยได้ทำลายผลบุญทำลายความดีออกไปจากบัญชีของเรา ด้วยการกระทำของเราเองนี่แหละ ดังนั้น อัลกุรอานอายะนี้จึง บอกวิถีชีวิตหนึ่งของการเป็นผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่า เราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เวลาทำความดีอะไรก็ตาม เราต้องทำโดยหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ อย่าไปมีความสุขใจเลยในขณะที่เห็นผู้คนทั้งหลายมองมาเห็นผู้คนมาชื่นชมได้ยินคำสรรเสริญเยินยอของผู้คน อย่าไปดีใจตรงนั้นอย่าไปหวังในสิ่งนั้น เพราะว่ามันเป็นความสุขใจชั่วแล่น เป็นความสุขใจเล็กๆน้อยๆ หลังจากนั้นผลตอบแทนจากอัลลอฮ์จะไม่ปรากฏแก่เราเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าเราจะทุ่มเทบริจาคไปมากมายสักปานใดก็ตาม อัลกุรอานอีกอายะหนึ่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูน อัลลซีนะฮุมยูรออูน แปลว่า ดังนั้นความวิบัติจงประสบแก่บรรดาผู้ที่ละหมาด นะอูซุบิลลาห์พี่น้อง เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เราท่านทั้งหลายนั้นรอดพ้น จากการเป็นผู้ละหมาดแล้วจะต้องพบกับความวิบัติ คนเหล่านั้นเป็นยังไงครับพี่น้อง คนเหล่านั้นก็คือบรรดาผู้ที่ปล่อยปละละเลยในการละหมาดของพวกเขา ไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าละหมาดนั้น ทำถูกต้องอย่างไรให้ตรงกับท่านนบี ตักบีรอย่างไรรุกัวอย่างไรสุญูดอย่างไร สะเพร่าในการละหมาดไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าเสื้อผ้าสถานที่มันจะสะอาดหรือเปล่า สะเพร่าในการที่จะละหมาดในลักษณะที่จ้ำเอาจ้ำเอา คนเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ปล่อยปละละเลยต่อการละหมาด ในที่สุดไวลุลลิลมุศอลลีน ความวิบัติก็จะเกิดขึ้นแก่บรรดาผู้ที่ละหมาด อัลลซีนะฮุมยูรออูน อีกกลุ่มหนึ่งที่ความวิบัติจะเกิดขึ้นทั้งที่คนเหล่านั้นเป็นคนที่ละหมาดก็คือ บรรดาผู้ที่โอ้อวดในการละหมาดของพวกเขา พอเวลาละหมาดต่อหน้าผู้คนก็ทำเสียเรียบร้อย ทำอย่างดีเลย แต่พอเวลาละหมาดลับหลังสุนัตก็ไม่เอาละหมาดฟัรดูก็จ้ำเอาจ้ำเอาให้มันพ้นๆไปเท่านั้นเองเขาเรียกว่าทำให้มันพ้นหน้าที่ไปเท่านั้น ลักษณะอย่างนี้ ความวิบัติจะเกิดขึ้นเพราะว่าเขาเหล่านั้น ไม่ได้ทำละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ไม่ได้สุขใจ ที่ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ในขณะที่เขาได้ละหมาด แต่ว่าสุขใจในขณะที่ละหมาดแล้วมีคนจ้องมองมามีคนมองดูการละหมาดของเขาก็เท่ากับว่าเขานั้นละหมาดเพื่อหวังคำชมเชยจากผู้คนละหมาดโดยมีความสุขใจที่ได้อวดผู้คนในการทำละหมาด นี่คือความอัปยศพี่น้องครับ ดังนั้น อัลกุรอานจึงใช้คำว่าฟะไวลุลลิลมุศอลลีน ความวิบัติจงประสบแด่ผู้ที่ละหมาด มาดูหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสักหะดีษหนึ่ง และพี่น้อง ก็จะได้เข้าใจนะครับว่า <coughs> ผลของการที่โอ้อวด ในขณะที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นอย่างไร ผมสรุปให้พี่น้องฟังในตอนต้นแล้วนะครับว่า ความดีอัลลอฮ์ไม่รับ ไม่ว่าจะเป็นความดีประเภทใดก็ตามแต่ที่เราทำไปโดยมีจิตใจเนี่ยโอ้อวดหรือมีความโอ้อวดเนี่ยแอบแฝงอยู่ในจิตใจของเรา ไม่ว่าจะทำดีกับเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะทำดีกับเด็กกำพร้าไม่ว่าจะช่วยเหลือคนเดือดร้อนไม่ว่าจะบริจาคให้แก่คนยากจนไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานไม่ว่าจะเป็นการละหมาดทั้งหมดนี้ถ้าหากว่ามีความโอ้อวดแอบแฝงอยู่ในหัวใจ ตรงนั้นอัลลอฮ์ไม่รับเลยและความดีเหล่านั้น ก็ถือว่าเป็นความชั่วนะอัลลอฮ์ไปในทันทีแทนที่จะเพิ่มผลบุญแห่งความดีในบัญชีของเรา กับทำดีแล้วเพิ่มความชั่ว ในบัญชีแห่งการงานของเราเป็นเรื่องที่น่าอัปยศอย่างยิ่งพี่น้องครับ หะดีษบทหนึ่งครับพี่น้อง บันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์ ท่านอบูซะอีดอัลคุดรี รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล อะลาอุคบิรุกุมบิมาฮุวะอัคฟะฟุอะลัยกุมอินดีมินัลมะซีฮิดดัจญาล แปลไปก่อนครับ หะดีษบทนี้ยาวพอสมควร ท่านอบูซะอีดอัลคุดรีได้รายงานว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เอาไหม ฉันจะบอกให้พวกท่านทั้งหลายทราบว่าสิ่งที่ฉันกลัวมาก ที่จะเกิดขึ้นกับพวกท่าน แล้วมันมีอันตรายมากยิ่งกว่าอันตรายของดัจญาลซะอีก ดัจญาลนั้นพี่น้องครับ คงจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องนะครับว่าดัจญาลนั้นความร้ายกาจของมันเนี่ยขนาดไหน ความอัปยศความเลวทรามต่ำช้าของมันเนี่ยขนาดไหน อิทธิฤทธิ์ของมันเนี่ยนะครับมีขนาดไหน กระทั่งมันสั่งสามารถที่จะสั่งฝนให้ตกลงมาได้ สามารถที่จะสั่งให้พืชที่กำลังงอกเงยอยู่ด้วยความอุดมสมบูรณ์นั้นแห้งเหี่ยวลงได้ มันสามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เลย มันสามารถที่จะเพาะปลูก นะครับต้นข้าวต้นไม้ที่ให้ผลเนี่ยภายในเวลาไม่นานนักนะครับ ชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง มันสามารถที่จะให้พืชเหล่านั้นเนี่ยงอกผลออกมาให้ต้นข้าวเนี่ยงอกผลผลิตออกมาได้ภายใน1 ชั่วโมง มันมีอิทธิฤทธิ์มากทีเดียว แต่ท่านนบีบอกว่า สิ่งที่ฉันกำลังจะบอกกับพวกท่าน คือสิ่งที่ฉันกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นกับพวกท่าน มากกว่าการที่ฉันกลัวว่าอันตรายของดัจญาลเนี่ยจะเกิดขึ้นกับพวกท่าน แปลว่าสิ่งเนี้ยที่ท่านนบีจะบอกเนี่ยเลวทรามต่ำช้าแล้วก็ให้อันตรายมากกว่าดัจญาลซะอีก กุลนาบาลา พวกเราหมายถึงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวว่าเอาสิท่านรอซูลช่วยบอกเราหน่อยว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มีอันตรายเลวกว่าอันตรายของดัจญาลซะอีก มีอะไรบ้าง ท่านนบีก็บอกว่าอัชชิรกุลคอฟี นั่นคือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ชนิดเบาบาง หมายถึง อายะกูมัรรจุลูยุศ็อลลีฟะยุซัยยินุศอลาตะฮูลิมายะรอมินนัซริรรจุล ท่านนบีพูดอธิบายตรงนี้ในเชิงยกตัวอย่าง ท่านนบีหมายถึงการที่บุคคลหนึ่ง ยืนละหมาดในลักษณะที่สวยงามทำเรียบร้อย นอบน้อมถ่อมตนทำแบบช้าๆประหนึ่งว่าเป็นบุคคลที่มีความเคร่งครัดอย่างมาก เป็นบุคคลที่รักอัลลอฮ์เสียเหลือเกินเป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นทำเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงประหนึ่งว่าเขาเป็นแบบนั้น แต่ว่าที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ยลิมายะรอมินนัสริรรจุล ที่เขาทำอย่างนั้นก็อันเนื่องมาจาก การมีสายตาของบุคคลหนึ่ง จ้องมองมาที่ตัวของเขา <coughs> เขาจึงมีลักษณะของการทำแบบเรียบร้อยทำแบบนอบน้อมถ่อมตนทำแบบช้าๆเหมือนกับว่าเขานั้นรักอัลลอฮ์เสียเหลือเกินอยากจะอยู่ในละหมาดนานๆทำช้าๆทำในลักษณะที่เรียบร้อย คนที่ทำอย่างนี้นะครับทำเพราะว่ามันมีสายตาของผู้คนเนี่ยจ้องมองมาที่เขา แปลว่าเขาไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแต่ที่เขาทำนั้น ทำเพราะว่าความสุขใจที่ได้โอ้อวดผู้คน ทำเพราะต้องการคำสรรเสริญเยินยอจากผู้คน ตรงนี้ถือว่าเป็นความเลวทรามต่ำช้า เป็นการเหยียดหยามดูหมิ่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดันไปทำละหมาดเพื่อผู้คน ไม่ได้ทำละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับดังนั้น การโอ้อวดที่เราพูดมาตั้งแต่ต้น บรรดานักวิชาการจึงบอกว่า มันเป็นตัวทำลายความดีทุกชนิด ท่านพี่น้องครับอันตรายมากเหลือเกิน ดัจญาลไม่ต้องมาทำร้ายเราหรอก ดัจญาลไม่ต้องมาทำอันตรายให้แก่เราหรอก แต่เราเองเนี่ยจะทำลายตัวของเราเองในวันกิยามะห์ด้วยการที่เรามีลักษณะโอ้อวดในการทำความดี เพราะยิ่งทำความดีไปมากมายขนาดไหนก็ตาม ความดีเหล่านั้นถูกทำลายหมดเลย ในเมื่อความดีที่ทำไปในแต่ละวันที่มีการโอ้อวดนะครับมันถูกทำลายทุกวันถูกทำลายทุกวันถามว่า ในขณะที่เราจากโลกดุนยานี้ไป จะมีความดีอะไรเหลืออยู่ในบัญชีของเราบ้างพี่น้อง ในเมื่อไม่มีความดีอะไรหลงเหลืออยู่ในบัญชีเลย ถามว่าอะไรมันเกิดขึ้น ไปในวันกิยามะห์ การโอ้อวดเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเป็นสิ่งที่อัปยศอดสูเป็นสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าถูกบันทึกทุกครั้งว่าเราทำความดีด้วยการโอ้อวดความดีตรงนั้นกลายเป็นความเลวนะอัลลอฮ์กลายเป็นความเลวที่ถูกบันทึกลงไปในบัญชี แล้วถามว่าความดีไม่มีกับความเลวถูกบันทึกลงไปทุกวัน ที่พำนักของเราจะไปที่ไหนพี่น้อง นอกจากนรกจะหันนำเท่านั้นแหละ นี่คือความอัปยศอดสู เป็นเรื่องของคนที่น่าสมเพชมากสำหรับคนที่ทำความดีแล้ว มีการโอ้อวดในการทำความดี ประการต่อมาบรรดาอุลามะได้ให้ข้อคิดข้อเตือนใจ แก่เราท่านทั้งหลายนะครับว่าการโอ้อวด ทำให้ผู้ที่ทำดีนั้นกลายเป็นคนเลวกลายเป็นคนชั่วนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นคนที่อัลลอฮ์ไม่สรรเสริญ เป็นคนที่มวลมาลาอิกะฮ์ต่างสาปแช่ง ดังนั้นใครก็ตามแต่ รู้ตัวเองนะครับทำดีแล้วมีการโอ้อวด ให้รู้เถิดว่าเขาเป็นคนชั่วนะอัลลอฮ์เป็นคนที่เลวทรามต่ำช้านะอัลลอฮ์เป็นคนที่จะถูกมวลมาลาอิกะฮ์สาปแช่งเพราะว่าไม่ได้ทำดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้ผู้คนจำนวนมากจะมองเห็นว่าเขาเป็นคนดี จะมองเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเหลือเกินแต่ถ้าจิตใจของคนทำดีตรงนั้นทำเพื่อการโอ้อวด ให้รู้ตัวไว้เถอะครับว่าเขาเป็นคนเลวทรามต่ำช้ายิ่งนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ เวลาพระองค์จะพิจารณาดู การงานของใครก็ตามแต่อัลลอฮ์พิจารณาที่หัวใจเนี่ยเป็นอันดับแรกว่าจิตใจของเขานั้นบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงหรือเปล่า ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเรา ว่าชีวิตของผู้ศรัทธานั้นจะต้องมีวิถีชีวิตแห่งการทำดีนั้นไม่มีการโอ้อวดอยู่ในวิถีชีวิตแห่งการทำความดีของเรา ถ้ามันมีก็แปลว่าความดีตรงนั้นไม่ใช่ความดีอีกต่อไป ขอให้เราท่านทั้งหลายพยายามอย่างยิ่งนะในการที่จะทำความดีนั้นทำความดีเพื่ออัลลอฮ์จริงๆอย่าได้ทำความดีโดยมีจิตใจที่แอบแฝงไปด้วยความโอ้อวดนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคงต้องจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์